สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนอีกคือเก่า พบกับ ช่องทหารม้าแอบแซ่บอีกคือเก่าเนาะครับมื้อนี้ ครับ บ่ได้ไปเล่นดนตรีหรอกครับ ทีมงานติดภารกิจหลายเนาะครับก็สิ มาหานั่งกินข้าว ให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่านี่ล่ะนะครับ มามื้อนี้ได้หยังกินเนาะครับเนาะ มื้อนี้ของทหารม้าแอบแซ่บก็ได้ ตำซั่วครับตำซั่ว นี่นะครับตำซั่ว กับไข่ต้มนะครับสองหน่วย นี่ลดหุ่นลดหุ่นไข่ต้มสองหน่วยลดหุ่นจะสิลดบ่ลดดอก มาพี่น้องบาดนี้ มื้อนี้ผัก บ่มีผักหรอกพี่น้อง ขออนุญาต กินมือเลยครับมันเป็นเส้นมันกินยาก มากินมือนี่ล่ะ ว้าว บ่ค่อยแซ่บปานใด ปลาแดกบ่นัว อันนี้ปลาแดกต้มเองนะครับตั้งแต่สมัยขาย ตำบักหุ่งพุ้นล่ะ มันก็ดุนแล้วล่ะ